กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนเนาะพี่น้องเนาะทางไกลและก็ทางไกลเนาะเจ้าค่ะในนอกประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอ่ากลีบตบแต่งพานขันหมาก หรือว่าตบแต่งกระทงเนาะพี่น้องเนาะคลิปเมื่อกี้ผู้ข้าก็ได้บอกไปเลยพี่น้องมือผู้ข้าเปื้อนยาม่วงหรือยาเล่เด้อพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าไปทายาเล่ให้งัวน้อยสะดืองัวน้อยหั่นน่ะมันละเปื้อนล้างบ่ออกพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าสิออกตัวบอกไว้ก่อนเด้อย่านพี่น้องขี้เดียดมือผู้ข้าเนาะไผฮู้ว่าต้องเอาหยังล้างมือมันจังออกก็บอกผู้ข้ามาในเด้อพี่น้องเจ้าขาว่าสิบ่ถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละว่าโอ๊ยมือเป็นตาขี้เดียดบ่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งย่านพี่น้องขี้เดียดมือก็บ่ได้พี่น้องก็สิบ่มีคลิปลงเนาะก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเจ้าขาเล็กๆน้อยๆพี่น้องเจ้าขามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้าเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะส่วนตัวผู้ข้ากับบ่ฮู้คือกันเด้อว่ากลีบนี่เขาเจ้าเอิ้นว่ากลีบหยังเนาะพี่น้องเจ้าขาแต่เฮ็ดออกมาแล้วมันสวยงามพี่น้องเจ้าขามันมีเทคนิคของมันเด้อเจ้าค่ะกลีบนี้ถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าเนาะกลีบนี้เอาไว้ตบแต่งพานขันหมากพี่น้องตอนแรกผู้ข้าก็คิดว่าสิตบแต่งหรือว่าเฮ็ดให้เบิ่งเลยเฮ็ดใส่พานให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องจังคิดภาพออกมาว่าเฮ็ดออกมามันสิเป็นลักษณะแบบใดเนาะตอนที่พักค่ำแล้วพี่น้องห้าโมงแลงล่ะเซไปตัดหญ้าให้งัวระยะมันบ่ทันพี่น้องเจ้าขาก็เลยสิมาพับกลีบนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเจ้าค่ะว่าเฮ็ดแนวใดเนาะมื้อใดมีเวลาเวลาเนาะผู้ข้าก็สิมาเฮ็ดใส่เป็นพานให้เบิ่งว่าสิออกมางามส่ำใดเนาะพี่น้องเจ้าขาอันนี้ผู้ข้าบ่ฮู้เด้อว่าเขาเอิ้นว่ากลีบอีหยังพี่น้องจ๋าเนาะผู้ข้าบ่ฮู้อีดีว่าฮ้องว่ากลีบหยังมาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะมื้อนี้ผู้ข้าใช้เป็นใบตองกล้วยอ่อนเอ่อกล้วยตานีเด้อพี่น้องเจ้าขาอ่อนกับบ่อ่อนหลายเนาะแล้วก็เป็นใบลิ้นกระบือเนาะเจ้าค่ะหลายๆคนถามมาว่าบ่มีใบลิ้นกระบือสิเฮ็ดแนวใดบ่มีใบลิ้นกระบือก็สามารถใช้ริบบิ้นแทนก็ได้เด้อพี่น้องเจ้าขาอันดับแรกให้เฮาม้วนใบลิ้นกระบือเจ้าค่ะม้วนลงมาให้เป็นนิ้วใบสีเนาะนี่ม้วนลงมาเป็นนิ้วใบสีแนวนี้แล้วก็แม็กเจ้าค่ะว่าขี้เดียดมือเจ้าของเด้พี่น้องเอ้ยพูนนะอย่าขี้เดียดคอยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่เจ้าของยังขี้เดียดแล้วสิไปห้ามผู้อื่นบ่ให้ขี้เดียดติ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมันบ่งามหูงามตาก็ได้เนาะม้วนเป็นนิ้วใบสีแล้วเรียบร้อยพี่น้องเจ้าขาฉีกใบตองกล้วยมาเจ้าค่ะความกว้างกับประมาณสองนิ้วพี่น้องเจ้าขาพับเป็นสามเหลี่ยมนะนี่เนาะนี่พับเป็นสามเหลี่ยมนะนี่เจ้าค่ะหลังจากนั้นเอาสามเหลี่ยมมาประกบใส่กันกับนิ้วใบสีเจ้าค่ะเวลาประกบใส่อย่าประกบชิดเด้อพี่น้องเจ้าขาให้ออกห่างนิดนึงเจ้าค่ะหมายถึงตัวแหลมนี้กับตัวนี้บ่ให้ชิดกันให้เป็นรูประมาณนี้เนาะเจ้าค่ะหลังจากนั้นให้เอาแม็กลงไปเลยนะแม็กลงไปเสร็จเรียบร้อยเทคนิคมันอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องต้องตัดออกเด้อจ้าบางคนบ่ตัดออกมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันบ่งามพี่น้องเจ้าขาให้ตัดตรงนี้ออกพอตัดออกก็จะเป็นลักษณะแนวนี้เนาะอีกกลีบนึงก็คือกันเจ้าค่ะภาพเป็นสามเหลี่ยมคือกันเจ้าค่ะ แล้วก็มาเอาใส่อีกข้างนึงเนาะ นี่ ให้เฮาเบิ่งตอนที่เฮาเอาใส่แต่ละข้าง ให้เบิ่งระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ให้เสมอกัน บ่ให้อันนึงถี่อันนึงห่างเนาะพี่น้องเจ้าขา หลังจากนั้นก็แม็กลงไปเลยจ้า นี่ แม็กลงไปแล้วแล้วก็ตัดทั้งข้างนี้ออกคือเก่าพี่น้องเจ้าขา ต้องตัดเด้อพี่น้อง บ่ตัดแล้วบ่งาม ตัดออก บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดชั้นที่สองก็เฮ็ดคือเก่าเจ้าค่ะ ชั้นที่สองก็พับคือเก่าเลย บ่ได้มีหยังมากมายเนาะ เอาวางทาบเข้าไป อันที่สองก็งะ <laughs> งะออกก็คือว่าให้ออกห่างกันนิดนึงพี่น้องเจ้าขานี่ ให้ออกห่างเป็นช่องว่างแบบนี้เนาะ เฮาก็กะเอาโลดพี่น้อง กะเอาเลยห่างหลายก็บ่งาม ถี่หลายก็บ่งาม เฮากะเอาพอสมควรเนาะ แล้วก็แม็กเจ้าค่ะ ถ้าแม็กแล้วแม็กมันบ่ซอดก็ต้องแม็กหน้าแม็กหลังเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้ใบตองมันอยู่ เพราะว่าเริ่มชั้นที่สองแล้วใบตองมันจะเริ่มหนาเนาะ อีกฝั่งก็เฮ็ดคือกันเลยเจ้าค่ะ นี่ เอาไปประดับกระทงก็งามพี่น้อง ประดับพานบายศรีก็งามเนาะ บางคนก็สิงงว่าเอาไปประดับพานบายศรีนี่เอาไปประดับแนวใด พี่น้องให้คิดภาพตามผู้ข้าเว้าเด้อ อันนี้เป็นฐานบายศรีเป็นวงกลม ก่อนเฮาสิขึ้นบายศรี เฮาไปเรียงกันแนวนี้ จนอ้อมเป็นวงกลมเลยพี่น้อง เรียงชั้นแรกยังบ่งาม เฮาต้องเรียงชั้นสองซับว่างบัดนี้ แฮงงามพี่น้องเจ้าขา บ่แม่นผู้ข้าเว้าย้องเว้าเอาพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องเฮ็ดง่ายบ่ ผู้ข้าเกตให้เบิ่งจักกีบนึงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดบ่ทันหรือว่าแนวใดกะให้รีเอาเด้อพี่น้อง สต็อปเอาหยุดเอาแล้วก็เบิ่งไปนำหั้นนะพี่น้องเจ้าขา เนาะ คำว่าผู้ข้าเฮ็ดเร็วเฮ็ดหยังก็ได้เนาะเจ้าค่ะ คำอธิบายบ่รู้เรื่องแนวใดผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเจ้าขา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผู้ข้านำมาฝากมาต้อนพี่น้องเจ้าค่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดประกอบให้เบิ่งแล้วพี่น้องมันค้ำเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเจ้าขา สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจ้าขา พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า